สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับช่อง YouTube แม่มดพยากรณ์ค่ะ คิวนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีสิงห์และคลิปนี้จะพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับดาวพระราหูซึ่งจะมีการยกย้ายในวันที่ 5 พฤษภาคม ปี 2568 เวลาประมาณ 9:44 น.ไปจนถึงวันที่ 22 พฤศจิกายน 2569 และท่านใดผูกลัคนาแล้วนะคะ มีตำแหน่งดาวตั้งรับอยู่ในราศีกุมในภพที่เล็งลัคนาของท่านเรียกว่าเป็นภพที่ 7 นะคะ มีดาวใดตั้งรับส่งผลกระทบอย่างไร เมื่อดาวพระราหูโคจรมาร่วมด้วย จะต้องระมัดระวังหรือจะต้องส่งเสริมเรื่องใดค่ะ ในช่วงทิศทาง 18 เดือนที่ดาวพระราหูยกมาสู่ภพเรือนนี้ และท่านจะปรับตัวอย่างไร อย่าลืมมารับฟังกันนะคะท่านใดผูกลัคนาแล้วเป็นชาวลัคนาสิงห์รับฟังคลิปนี้ได้ ท่านใดที่ยังไม่เคยผูกลัคนาหรือไม่ทราบเวลาเกิดที่ชัดเจนสามารถดูโดยรวมได้ค่ะ และตำแหน่งดาวตั้งรับในภพปัตตนิของท่าน หากท่านใดผูกแล้วนะคะ ไม่มีตำแหน่งดาวตั้งรับในจุดนี้ก็ให้ฟังตำแหน่งดาวรวมนะคะ ฟังช่วงต้นคลิปก็จะทราบว่าจะตั้งรับอย่างไรในช่วงที่ดาวพระราหูมาเล็งลัคนาของท่านนั่นเองค่ะ ส่วนท่านใดที่ผูกลัคนาแล้วมีดาวตั้งรับเล็งลัคนาของท่านมากกว่า1ดวง ก็ให้บวกรวมความหมายเข้าไปค่ะ สำหรับดาวราหูในทางโหราศาสตร์เรียกว่าทายมัวเมาทายราหู เพราะฉะนั้นเกี่ยวข้องกับเรื่องของความเครียด เกี่ยวข้องกับเรื่องของความเข้าใจผิด หรือเกี่ยวข้องกับเรื่องความมัวเมา ความลุ่มหลงต่างๆ จึงมักจะเกิดขึ้นได้ และเวลาที่ดาวพระราหูยกย้ายในแต่ละครั้งนะคะ ต้องบอกว่าอาจจะทิ้งแรงสั่นสะเทือนต่างๆ ดาวราหูขณะนี้อยู่ในภพเรือนมรณะของท่าน เรียกว่าโจรมาอยู่ในบ้านของพระ เพราะฉะนั้นโดนกำหนดทิศทางต่างๆ ในทิศทางของการได้รับผลประโยชน์ หรือบางครั้งได้รับในเรื่องของโชคลาภมาแบบดาวราหูเวลาได้ก้อนใหญ่ แต่จุดนี้ต้องบอกว่าบางครั้งก็เกิดผลเสียเกิดข้อเสียกับชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงที่ดาวราหูอยู่ในภพมรณะด้วยและราหูเปรียบเสมือนเล่ห์เหลี่ยมกลโกงต่างๆ เพราะนั้นในช่วงที่ผ่านมาหลายท่านนะคะอาจโดนหลอกถูกโกงได้ในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการเงิน บางคนจุดนี้ค่ะอาจมีการถูกหยิบยืมการเงิน หรือว่ากลโกงในเรื่องของการงาน call center ต่างๆ อาจจะเกิดขึ้นได้สำหรับตัวท่าน และทิศทางดาวตรีเทพทั้ง 3 ดวงในช่วงเดือนพฤษภาคมปี 2568 ซึ่งจะยกย้ายนะคะ ก็เรียกว่าเป็นในรอบเกือบ100 ปีเลยที่ดวงดาวทั้ง 3 ดวง เรียกว่าดาวตรีเทพมีการย้ายพร้อมๆกัน ส่งผลกระทบแน่นอนกับทุกลัคนาราศี และท่านใดเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ไปสู่สังคมโซเชียลมีเดียของท่านไปสู่เพื่อนของท่านเพื่อเป็นวิทยาทาน และหากไม่อยากพลาดอย่าลืมกด Subscribe กันไว้ด้วยค่ะทิศทางดาวพฤหัสดวงแรก 13 พฤษภาคมจะยกมาสู่ภพเรือนลาภะ ซึ่งหมายถึงผลประโยชน์สิ่งที่ได้มาภายหลังนะคะหรือว่าหมายถึงเรื่องของตำแหน่งชื่อเสียงหน้าที่การงานเพื่อนสนิทมิตรสหายหมายถึงลาภผลผลประโยชน์มรดกทรัพย์สินที่ดินต่างๆมีเกณฑ์ที่จะได้มาในช่วงที่ดาวพฤหัสอยู่ในทิศทางนี้และในวันที่ 19 พฤษภาคมดาวพระเสาร์เจ้าเรือนอริจะยกมาสู่ภพมรณะ ดาวเสาร์เป็นดาวธาตุไฟมาอยู่ในราศีธาตุน้ำแน่นอนว่าขัดแย้งในเชิงของธาตุมีเรื่องความยากเข้ามาและดาวเสาร์เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความอดทนความยืดหยุ่นต่างๆเกี่ยวข้องกับเรื่องทักษะต่างๆเพราะนั้นในช่วงที่ดาวพระเสาร์มาตกอยู่ในภพเรือนนี้ทักษะทางด้านความอดทนนะคะทักษะทางด้าน EQ ของท่านอาจจะลดต่ำลงเพราะนั้นให้เพิ่มกำลังของตัวเองเข้าไปเมื่อรู้ว่าจุดดวงดาวเวลาโคจรมากระทบแล้วจะเจอกับเรื่องราวเหล่านี้ค่ะ และอริในทางโหราศาสตร์หมายถึงปัญหาไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่มาทดสอบหรือว่าเรื่องของหนี้สินเรื่องของสุขภาพต่างๆที่เข้ามาอยู่ในภพมรณะถือว่าปัญหาจบปัญหาได้จบได้แบบไหนจบได้แบบมีผลประโยชน์เกิดขึ้นหรือหาจุดจบได้เพียงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องระมัดระวังความเป็นดาวบาปเคราะห์เมื่อมาอยู่ในภพเรือนนี้รู้เท่าทันดวงชะตารู้เท่าทันสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นแล้วตัวท่านจะสามารถรอดพ้นจากเรื่องไม่ดีได้นั่นเองค่ะ ทีนี้มาดูตำแหน่งดาวราหูกันซึ่งเล็งลัคนา ราหูเป็นลักษณะสิ่งต่างๆที่เวลาเปลี่ยนผันแปรไปก็จะเกิดเรื่องราวของความร้ายกาจไว้ได้สำหรับดวงดาวเกิดเรื่องของโชคชิ้นใหญ่เกิดเรื่องของความเสียหายชิ้นใหญ่ทิ้งเอาไว้ได้เพราะนั้นให้ระมัดระวังจุดนี้ราหูเล็งมาที่ตัวหมายถึงจุดที่ปะทะเพราะนั้นส่งผลโดยตรงในเรื่องของภาวะอารมณ์ของท่านในเรื่องของความขุ่นมัวหรือว่าความเครียดซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้โดยเฉพาะธุรกิจคู่ค้าคู่ธุรกรรมหุ้นส่วนหรือเรื่องของคู่ครองคนรักก็ตามแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะท่านต้องไปเช็คดูว่าหลังจากที่ท่านผูกลัคนาแล้วในรอบปีเกิดปีนี้ดาวพระราหูจรเป็นตำแหน่งใดหากตกตำแหน่งดีตำแหน่งสีเดชมนตรีหรือไม่ได้ตกตำแหน่งกาลกินีจรท่านจะมีความสำเร็จในทิศทางทักษะที่กำหนดดวงชะตาไว้เช่นนั้นค่ะ ดาวพระราหูเวลายกย้ายเปรียบเสมือนนกอินทรีนะคะที่กำลังจะโผบินไปสู่กิ่งไม้อีกกิ่งหนึ่งซึ่งเป็นฐานของความมั่นคงเพราะราหูตำแหน่งนี้ได้ตำแหน่งของความมั่นคงเกษตราธิบดีและปกิณกะโชคโชคทับตัวแบบดาวราหูแต่เวลาที่เปลี่ยนแปลงเรื่องราวต่างๆเวลาที่ได้จะได้ชิ้นใหญ่จะทิ้งร่องรอยความเสียหายบางอย่างเอาไว้มีกิ่งไม้มีใบไม้ที่ร่วงหล่นลงไปเรียกว่าความเสียหายบางอย่างหรือสิ่งที่ต้องสูญเสียไปลักษณะของราหูจึงมักให้คุณในทิศทางที่อาจจะเสียสิ่งหนึ่งแล้วได้สิ่งหนึ่งเข้ามานั่นเองค่ะ และเมื่อราหูมาอยู่ในภพปัตตนิซึ่งหมายถึงคู่ธุรกรรม คู่ครองคนรัก คู่ค้าคู่หุ้นส่วน partner ต่างๆ หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องคู่สัญญาคดีความต่างๆ ใครมีคดีความไว้ก็มีเกณฑ์ที่จะชนะศัตรูได้การเงินการทองฟ้องร้องกันก็ได้เงินเข้ามาในลักษณะแบบนี้ กอบโกยเป็นเงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะ และเรียกว่าจุดนี้ถ้าหากเป็นเรื่องของคู่ปัตตนิหรือว่าคู่ครองคนรักจะเข้ามาแบบพระราหูเข้ามาพร้อมความเครียด ความลุ่มหลง ความมัวเมา หรือเข้ามาแบบเคาะประตูบ้านไม่ได้ขออนุญาตก็เข้ามาเลย หรือหมายความว่าบางครั้งทิศทางเรื่องของคู่ของท่าน อาจมีเรื่องปุบปับเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานั่นเองค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ราหูก็เกิดโชคลาภแสดงว่ามีคู่ที่มีฐานะ มีคู่มีทรัพย์มีเงินนะคะ มีคู่ที่เป็นคนเฉลียวฉลาด แต่อาจจะมีลักษณะของความใจร้อนเข้ามาบ้าง ทีนี้ท่านใดที่ผูกลัคนาแล้วมีดาวตั้งรับในจุดนี้เป็นดาวอาทิตย์ ซึ่งดาวอาทิตย์เป็นดาวประจำตัวตนของท่าน จุดนี้อาทิตย์อยู่ตรงข้ามบ้านได้ตำแหน่งปลักเกษตร เพราะนั้นตั้งแต่ที่ท่านกำเนิดมาค่ะ ท่านเป็นคนที่ค่อนข้างแคร์ความรู้สึกคนอื่น เอาใจใส่ดูแลนะคะ แล้วก็ให้ความสำคัญกับเพศตรงข้าม ให้ความสำคัญกับจิตใจของคนอื่นอยู่เสมอค่ะ แต่ในทิศทางเดียวกันนะคะ ก็หมายถึงเรื่องของสภาวะจิตใจการตัดสินใจที่ไม่แน่วแน่ คล้อยตามคนอื่นมากไป และดาวอาทิตย์หมายถึงชื่อเสียง หมายถึงยศศักดิ์ หมายถึงเกียรติยศ เพราะฉะนั้นอยู่ในจุดที่เล็งลัคนาก็อาจจะมีเรื่องของการเสื่อมเกียรติได้ โดยเฉพาะช่วงวันที่ 5 พฤษภาคม ไปอีก 18 เดือนที่ดาวพระราหูมาตกกระทบในภพปัตตนิ คู่นี้เรียกว่าเกิดคราดในดวงชะตา เล็งมายังตัวท่าน ระวังเรื่องของชื่อเสียง ระวังการโดนนินทา แต่หลายๆ ครั้งเวลาได้อะไรมาท่านจะได้ชิ้นใหญ่ก้อนใหญ่ ได้จากการปรับตัว การรู้จักที่จะทำให้ตัวเองเข้าไปอยู่ในสิ่งที่แวดล้อมไปด้วยผลประโยชน์ แวดล้อมไปด้วยสิ่งต่างๆที่เข้ามา จุดนี้อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความโลภของท่านด้วยนะคะ ทำอะไรก็ให้เอาทิศทางของดาวพฤหัสเป็นที่ตั้งพฤหัสมาอยู่ในภพลาภะได้ตำแหน่งสิงหเกณฑ์ อยู่ในภพที่ 11 ของท่าน ก็ถือว่าจุดนี้ส่งผลส่งคุณในเรื่องของบุญบารมีที่จะเข้ามาส่งเสริม ใครทำบุญไว้เยอะ ใครสร้างบุญไว้เยอะ และใครรู้จักรักษาในเรื่องของศีลธรรม จุดนี้ต้องบอกว่าดาวพฤหัสจะให้คุณต่อดวงชะตาของท่าน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพฤหัสก็ได้ตำแหน่งประเกษตรหรือปรเกษตร ซึ่งยังมีความไม่เสถียรไม่มั่นคงเกิดขึ้นและมีเกณฑ์ของการสูญเสียผลประโยชน์ลาภผลได้ หากท่านไม่ทำให้ถูกต้อง หากท่านไม่รู้จักพิจารณา หรือว่ามีจุดบกพร่องนะคะ มีรอยรั่วรูรั่วต่างๆ เล็ดลอดออกไปในเรื่องของกฎหมาย ท่านก็อาจจะสูญเสียบางอย่าง ซึ่งหมายถึงการได้มาแล้วต้องเสื่อมไปนั่นเองค่ะ ทีนี้ค่ะ ท่านใดที่ผูกลัคนาแล้วมีดาวอาทิตย์ตั้งรับในจุดนี้อาจจะต้องระมัดระวังชื่อเสียง การโดนนินทาในเรื่องของคู่ในเรื่องเพศตรงข้ามเข้ามาด้วยเช่นกันค่ะ และท่านใดผูกลัคนาแล้วมีดาวตั้งรับคือดาวพระจันทร์อยู่จุดนี้ ดาวจันทร์เป็นดาววินาศ วินาศมาอยู่ในภพปัตตนิอยู่ในบ้านของราหูเดิมทีแล้วค่ะ ท่านเป็นคนที่เวลาเจอคู่ก็มักจะเจอคู่แบบปุบปับ ปัจจุบันทันด่วน หรือบางครั้งมีเกณฑ์ที่จะเลิกรากันแบบไม่ทันได้คุยเรื่องเหตุเรื่องผลกัน หรือบางครั้งอาจสร้างความเสียหายเกิดขึ้นได้ เพราะจุดนี้ทิศทางดวงดาวไม่ได้มีตำแหน่งมาตรฐาน และเรียกว่ามาอยู่ในบ้านของดาวราหู ซึ่งอาจจะหมายถึงเรื่องของการเกิดหนี้สินหลังจากที่เกิดการแต่งงาน ทั้งนี้ทั้งนั้นฟังแล้วไม่ต้องตกใจนะคะ ในดวงชะตาคนหนึ่งคนจะไม่ได้เกิดเรื่องร้ายตลอดชีวิต เพราะว่าเวลาเช็คลัคนากันส่วนตัวแล้ว เราจะดูว่าตำแหน่งลัคนาณวังและตรียางมีความสัมพันธ์ทิศทาง หรือความแข็งแรงของดาวดวงนั้น มีการฟื้นตัวหรือไม่ เพราะฉะนั้นจะมีช่วงเวลาที่เกิดสิ่งดีผลดีกับตัวท่านนั่นเองค่ะ แต่สำหรับท่านที่ผูกลัคนาแล้วมีดาวจันทร์อยู่จุดนี้ต้องบอกว่าท่านมักเกิดความเครียดในเรื่องของคู่ มีเกณฑ์คู่สร้างหนี้สิน มีเกณฑ์คู่อาจจะมีเรื่องของความลับมือที่3เข้ามานั่นเองค่ะ และทีนี้พอดาวราหูยกมากุมร่วม จันทร์หมายถึงจิตใจและอารมณ์ เกิดความขุ่นมัวในเรื่องของความคิดนะคะ และราหูหมายถึงเล่ห์เหลี่ยมต่างๆ เข้ามาอยู่ในภพปัตตนิ บางครั้งคู่ครองคนรักอาจจะมีลักษณะที่มีเล่ห์เหลี่ยมมีเล่ห์กลกับท่าน หรืออาจนำพาไปเกิดหนี้สินได้ เรียกว่าราหูอมจันทร์เกิดจันทรคราสในภพเรือนปัตตนิก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของภาวะจิตใจอารมณ์ ทั้งตัวท่านและคู่ครองคนรัก และหมายถึงธุรกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวกับเรื่องของคู่ค้าคู่หุ้นส่วนการร่วมหุ้น จะต้องระมัดระวังจุดของการเกิดหนี้สินความโลภต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นด้วยนั่นเองค่ะ และสำหรับท่านใดที่ผูกลัคนาแล้วมีดาวอังคารตั้งรับเล็งลัคนาของท่านอยู่ในภพปัตตนิ อังคารอุจจาภิมุขหมายถึงดวงดาวก้าวลงจากอุด19มีกำลังดีนะคะ มีกำลังในเรื่องการส่งเสริม คู่ครองคนรักเป็นคนที่ขยันได้ดีทำธุรกิจธุรกรรมคู่ค้าคู่หุ้นส่วน จะมีคู่ธุรกรรมคู่ค้าหุ้นส่วนดี มีความขยัน มีความอดทน แล้วก็มีเรื่องของการตัดสินใจอะไรได้แบบรวดเร็ว เรียกว่ามีพลังอำนาจในเรื่องของการทำกิจกรรมคู่ค้า แต่จะส่งผลในเรื่องของความใจร้อนได้ ดาวอังคารเป็นดาวธาตุลมมาอยู่ในราศีธาตุลม และพอวันที่ 5 พฤษภาคม ราหูยกมากุมร่วม เกิดเป็นดาวคู่ธาตุลม สถิตในราศีธาตุลม เป็นคู่อสีตีนะคะ ก็ถือว่าจุดนี้เป็นดาวคู่ธาตุลม ซึ่งส่งเสริมเล็งมายังตัวท่าน ข้อเสียก่อนเลย มีความใจนักเลง มีความใจร้อน มีความเจ้าชู้ค่ะ เกิดขึ้นได้ หรือบางครั้งอาจมีเรื่องของภาวะอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้อง แต่จุดนี้อังคารอุจจาภิมุข ราหูเกษตราธิบดีปกิณกะโชค เกิดโชคใหญ่ในเรื่องของการทำการค้าแบบหุ้นส่วน เจอลูกค้ารายใหญ่ ใครที่ทำงานคนเดียวก็จะเป็นกลุ่มของลูกค้ารายใหญ่ ลูกค้าที่เข้ามาสนับสนุนเงินก้อนใหญ่ล็อตใหญ่นะคะ ในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการส่งเสริม และอังคารเป็นเจ้าเรือนสุภะของท่าน อังคารเป็นเจ้าเรือนพันธุ มีเกณฑ์ได้ร่วมหุ้นร่วมลงทุนนะคะ ในธุรกิจกงสี ร่วมหุ้นร่วมลงทุนกับผู้ใหญ่ กับเจ้านาย กับคนในบ้าน คุณพ่อคุณแม่เครือญาติพี่น้อง ทำธุรกิจธุรกรรมคู่ค้าจับพลัดจับผลูร่ำรวยได้เลยนะคะ หรืออาจจะมีธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับหลักทรัพย์อสังหามีเกณฑ์ได้สร้างสินทรัพย์เพิ่ม สร้างธุรกิจเพิ่มขยายแฟรนไชส์นะคะ และช่วงรอบระยะเวลานี้ท่านและคู่ครองคนรักหรือคู่ธุรกรรมคู่ค้าคู่หุ้นส่วน มีเกณฑ์ที่จะขยันขันแข็งได้ดี หาลูกค้ารายใหญ่ หาลูกค้าที่จะ deal contract ได้ แล้วก็สามารถขยับขยายกิจการไปสู่โหมดของออนไลน์ต่างๆ ได้ด้วยเช่นกันค่ะ และท่านใดที่ผูกลัคนาแล้วมีดาวพระพุธตั้งรับในจุดนี้ ดาวพุธจุลจักรเทวีโชค เกิดเป็นโชคลาภ เกิดความยิ่งใหญ่ ฉลาดเฉลียว ปราดเปรียวในเรื่องของทักษะการใช้คำพูด และดาวพุธเป็นดาวลาภะของท่าน ลาภะปัตตนิ มีเพื่อนสนิทเข้ามาร่วมนะคะ มีเพื่อนสนิทเข้ามาสนับสนุน หรือมักได้อะไรมานอกเหนือจากรายได้ประจำอยู่เสมอค่ะ และดาวพุธก็เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของท่าน การเงินปัตตนิ มีการลงทุนหรือลงทุนต่างๆ แล้วเกิดกำไร เกิดในเรื่องของการเงินการทองเข้ามานั่นเองค่ะ ก็ถือว่าใครที่ผูกลัคนาแล้ว มีดาวพระพุธเล็งลัคนาจุดนี้นะคะ จะทำให้คู่ธุรกรรมคู่หุ้นส่วนหรือคู่ครองคนรักของท่าน เกิดในเรื่องของการสนับสนุนตัวท่านนะคะ มีลาภผลมีเงินทองแต่งงานแล้วรวยลักษณะแบบนี้ค่ะ และเมื่อดาวราหูจรมาตกกระทบในวันที่ 5 พฤษภาคม พุธอันธพาลวิวาทราหู ดาวพุธอาจจะเกเรนิดนึง เจอดาวราหูไม่ชอบเรียกว่าเป็นดาวคู่หมากัด อาจเกิดเรื่องของการหักหลังกันได้นะคะ เรียกว่าดาวพุธเกิดโชค ราหูก็เป็นโชคลาภเข้ามา บางครั้งก่อนจะได้อะไรมา อาจจะมีเรื่องของความขัดแย้ง และจุดนี้ราหูร่วมพุธให้ระมัดระวังเรื่องของเอกสารสัญญานะคะ ข้อตกลงต่างๆทำให้ชัดเจน ท่านมีเกณฑ์ได้การเงินก้อนใหญ่เข้ามา มีเกณฑ์ได้ลูกค้ารายใหญ่เข้ามา แต่เรื่องของสัญญา เรื่องของกฎหมาย เรื่องของธุรกรรมต่างๆ ต้องแน่นหนา ต้องไม่ปล่อยให้หละหลวมนะคะ เพราะจุดนี้มีจุดที่อาจจะผิดพลาดได้ หรือบางคนรอคอยในเรื่องของการซื้อขายบ้าน การซื้อขายรถ หลักทรัพย์ต่างๆ มีเกณฑ์ผิดพลาดได้ตลอดเวลานั่นเองค่ะ และท่านใดผูกลัคนาแล้วมีดาวพฤหัสตั้งรับในจุดนี้ พฤหัสเล็งลัคนาแน่นอนว่ามาอยู่ในเรือนของคู่ ดีแน่นอนเล็งมายังตัวท่าน คู่เป็นคนมีความรู้ คู่เป็นคนมีคุณธรรม มีศีลธรรมนะคะ แต่เดิมทีแล้วเจ้าชะตาที่ผูกลัคนาพฤหัสอยู่ในจุดนี้ พฤหัสเป็นเจ้าเรือนมรณะ แต่งงานช้าหรือบางครั้งอาจจบชีวิตการแต่งงานครั้งแรกไป บางครั้งอาจจะมีเรื่องของการแต่งงานเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศ แต่งงานกับคนที่อยู่ห่างไกลนะคะ หรือบางคนค่ะ อาจมีเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลงถิ่นที่อยู่หลังจากชีวิตการแต่งงานแล้ว และพฤหัสก็เป็นเจ้าเรือนปุตตะ เพราะฉะนั้นความรักของท่านจะเกิดสิ่งใหม่เรื่องใหม่ หรือความรักที่เกิดใหม่ส่งผลดีกับตัวท่าน มักจะมีคู่ที่เป็นเด็กลักษณะแบบนี้สำหรับชาวลัคนา ราศีสิงห์ที่ผูกลัคนาแล้วดาวพฤหัสเล็งมายังลัคนาของท่าน เป็นคนละเมียดละไมคิดมากนะคะ ก็เรียกว่าเป็นจุดที่จะทำให้เจ้าชะตาได้พบเจอคู่ที่ดีนั่นเองค่ะ แต่พอราหูยกเข้ามา 5 พฤษภาคม ราหูเป็นดวงดาวที่เกี่ยวข้องกับเงา เกี่ยวข้องกับเรื่องของความผันผวนไม่ชัดเจนได้ ลุ่มหลงได้ มาอยู่ในเรือนของคู่เล็งมายังลัคนานะคะ ดาวตั้งรับเดิมคือดาวพฤหัส บางครั้งจะมีสิ่งที่มาทดสอบระวังคู่ซ้อนนะคะ ระวังคู่ที่เข้ามาแบบปุบปับ ระวังคนที่อยากจะเอาตัวท่านไปเป็นสามีไปเป็นภรรยานะคะ มาแล้วให้จริงๆ มาแล้วให้โชคลาภ แล้วท่านก็ลืมคนเดิมที่อยู่ในลัคนาเดิมคือดาวพฤหัสไป เพราะนั้นมักจะมีสิ่งที่มาทดสอบจิตใจเสมอ หรือถ้าเทียบกับเรื่องของการงาน จะมี2อย่างเข้ามาพร้อมๆกัน จะมีสิ่งที่มาให้เลือก ดาวคู่นี้เป็นดาวคู่โลกธรรม คู่โลกคู่ธรรม ไปไม่สุดนะคะ เรียกว่าขึ้นไม่สุดลงไม่สุด เพราะนั้นพิจารณาสิ่งต่างๆด้วยเหตุและผล แต่อย่างไรก็ตามราหูมาให้คุณ เพราะฉะนั้นจุดนี้ถ้าท่านรู้จักใช้กำลังด้านดีของดาวพระราหูเวลาที่มาตกกระทบ หยิบจับทำอะไรเป็นครั้งคราวในเรื่องของโชคลาภ แต่อย่าเอากำลังของดาวราหูเข้ามาทั้งหมด เพราะว่าจะนำพามาซึ่งความเครียด ความผิดพลาดและความเสียหายได้ด้วยเช่นกันค่ะ เมื่อดาวพฤหัสตั้งรับและเกิดจุดขัดแย้งในจุดนี้ค่ะ และท่านใดผูกลัคนาแล้วมีพระศุกร์ตั้งรับ ศุกร์เล็งลัคนะคะ ศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์จิตใจร้อนปั่นป่วน เป็นคนที่มองหาในเรื่องความรัก มองหาในเรื่องผลประโยชน์ เป็นคนที่ไขว่คว้าหาการได้รับการสนใจนะคะ ก็เรียกว่าเป็นคนที่มองหาในเรื่องของความรักอยู่เสมอ โหยหาอยู่เสมอ และดาวศุกร์จุดนี้ได้ตำแหน่งอุจจาวิราชนะคะ ก็ถือว่าศุกร์เล็งลักคู่ครองคนรักก็ใส่ใจดี เพียงแต่ท่านอาจจะมีเรื่องที่ต้องปรับตัวในเรื่องความต้องการนะคะ คนที่มีดาวศุกร์เล็งลักจุดนี้ บางคนอาจจะมีอารมณ์ทางเพศที่ค่อนข้างเยอะเกินไป คาดหวังเกินไป อารมณ์โรแมนติก แล้วไปเจอคู่ที่ไม่ได้ดั่งใจนะคะ spark ไม่ตรงกัน จูนช่องไม่ตรงกันลักษณะแบบนี้ค่ะ ก็แนะนำว่าลดระดับความต้องการลงมา แล้วก็มีอะไรก็คุยกันแบบตรงไปตรงมาค่ะ และดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนการงานของท่าน การงานมาอยู่ในภพปัตตนิทำงานไม่ว่าจะเป็นงานเดี่ยวงานบริษัทเป็นลูกจ้างเป็นหัวหน้าเป็นผู้บริหารหรือหุ้นส่วนต่างๆก็ดีท่านมีเกณฑ์งานเข้ามาให้เลือกสรรเยอะนะคะท่านมีเกณฑ์ที่หยิบจับงานอะไรก็จะทำได้แบบราบรื่นนั่นเองค่ะและดาวศุกร์ก็เป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะมักมีการเดินทางอยู่เสมอหรือมักมีเรื่องของการเจรจาพูดคุยนะคะหรือมีเรื่องของการหาลูกค้าเพิ่มเติมอยู่เสมอสำหรับเจ้าชะตาเดิมเป็นคนช่างพูดช่างเจรจาและมีโชคดีในเรื่องของธุรกรรมคู่ค้าคู่หุ้นส่วนหรือคู่ครองคนรักนั่นเองค่ะมีเกณฑ์ที่มีคู่มีโชคมีคู่ที่มีลักษณะที่มีความสุขอยู่เสมอหรือมองโลกในแง่บวกทัศนคติด้านบวกลักษณะแบบนี้ค่ะ และท่านใดผูกลัคนาแล้วมีดาวพระเสาร์ตั้งรับในจุดนี้ดาวเสาร์เล็งลัคเป็นจุดพินทุบาทนะคะแต่คุณสมบัติของดาวพระเสาร์ต้องบอกก่อนว่าภพเรือนนี้เป็นภพเรือนที่เรียกว่าเกษตรเรือนสองเดิมทีแล้วดาวเสาร์เคยอยู่บ้านหลังนี้เพราะฉะนั้นอยู่บ้านของตัวเองมาตั้งแต่กำเนิดแสดงว่าเป็นคนที่มีความอดทนได้ดีแต่อาจจะมีลักษณะดีสำหรับคนที่อายุเยอะไปแล้ว45ปีไปแล้วเพราะฉะนั้นบางคนเจอดาวเสาร์เล็งลัคนาตั้งแต่กำเนิดมีเรื่องของความทุกข์ใจความเครียดความอดทนหรือบางครั้งค่ะมีเรื่องของความทุกข์ต่างๆที่เข้ามาในเรื่องของคู่ครองคนรักในเรื่องธุรกรรมคู่หุ้นส่วนต่างๆมักไม่ประสบความสำเร็จต้องเข้าใจบริบทของดาวพระเสาร์ก่อนว่าเมื่อเป็นดาวโทษทุกข์เป็นดาวที่ใช้เวลายาวนานก็หมายถึงเรื่องของอายุที่สั่งสมประสบการณ์มาจะทำให้ท่านได้เกิดความแข็งแรงของดาวดวงนั้นนั่นเองค่ะ และถ้าให้มั่นใจเลยไปดูเลยว่าลัคนาณวางตรียางนะคะไส้ดวงมาตรฐานดาวคุณภาพลึกๆเป็นอย่างไรทักษะโดนกำหนดเป็นอย่างไรหากทักษะดาวเสาร์เป็นสีแน่นอนว่าหนีไม่พ้นกับการต้องแต่งงานมีคู่ดีมีคู่มั่นคงแต่อาจจะเกิดผลดีในช่วงเวลาที่ท่านอายุเยอะไปแล้วลักษณะแบบนี้ต้องไปดูคุณภาพดาวกันนะคะ และดาวเสาร์เป็นดาวอริเพราะฉะนั้นอริมาอยู่ในภพปัตตนิคู่ครองคนรักมักมีปัญหาสุขภาพนะคะหรือว่ามักเป็นคนที่มีบุคลิกเคร่งขรึมเป็นคนที่เครียดง่ายเป็นคนที่ไม่ค่อยยืดหยุ่นลักษณะแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นหรือบางครั้งค่ะไปเจอคู่ก็เป็นคู่ที่อาจจะด้อยสถานะกว่าหรือเป็นคู่ที่มีทัศนคติเชิงลบลักษณะแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นทีนี้พอราหูมาตกกระทบในวันที่5พฤษภาคมพระราหูเกษตราธิบดีปกิณกะโชคดาวราหูย้ายกลับบ้านดาวเสาร์อยู่บ้านเดิมเจ้าบ้านมาเจอกัน2ดวงเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ มีเกณฑ์ได้เจอคู่แบบไม่ธรรมดาค่ะหรือบางครั้งก่อนจะเจอคู่จะเจอปัญหาใหญ่หรือเจอคนที่ไม่ชอบหน้ากันมาก่อนอยู่ๆตกลงปรงใจ รักใคร่ชอบพอใช้ชีวิตร่วมกันจดทะเบียนสมรสแต่งงานกันลักษณะแบบนี้เกิดสิ่งที่พลิกผันได้ตลอดเวลา เพราะคำว่าอริมาเป็นคู่มิตรนั้นหมายถึงสิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับปัญหาซึ่งจะเกิดขึ้นก่อน มาดลบันดาลให้เกิดเป็นคู่มิตรใหญ่เกิดเป็นโชคลาภก้อนใหญ่ชิ้นใหญ่เข้ามาในช่วงรอบระยะเวลา 18 เดือนที่ดาวราหูตกกระทบมาอยู่ในจุดเล็งลัคนา แต่ความรู้สึกต่างๆอาจจะเกิดความเครียดเพราะราหูเล็งลัคก็พินทุบาทเสาเล็งลัคก็พินทุบาทท่านมีเกณฑ์ได้ธุรกรรมคู่ค้าคู่หุ้นส่วนลูกค้ารายใหญ่การแต่งงานแบบปุบปับมีเกณฑ์ได้อะไรแบบชิ้นใหญ่โชคลาภแบบมหาศาลแต่แลกมากับความเครียดแลกมากับคุณสมบัติของด้านเสียของดวงดาวเพราะนั้นเตือนตัวเองบอกตัวเองไว้ราหูทายลุ่มหลงทายมัวเมาดาวราหูแข็งแรงก็อาจจะมีเรื่องนี้ที่มากไปดาวพระเสาร์ก็ทายในเรื่องของความโทษทุกข์อดทนทุกข์ทรมานความรู้สึกแบบนี้ถ้าท่านกำจัดได้และท่านใช้เหตุและผลเข้ามาท่านจะสามารถใช้ความเป็นคู่มิตรของดวงดาวซึ่งเล็งมายังตัวท่านเกิดเป็นเรื่องของโชคลาภชิ้นใหญ่เข้ามาได้นั่นเองค่ะ และท่านใดที่ผูกลัคนาแล้วมีดาวราหูตั้งรับในจุดนี้ราหูเล็งลัคแน่นอนมีความเครียดได้ง่ายมีความใจร้อนมีความอดทนที่ค่อนข้างน้อยมีปัญญามีเล่ห์เหลี่ยมที่ค่อนข้างจะเฉลียวฉลาดมาตั้งแต่เกิดและเป็นคนหาโชคลาภได้ดีเป็นคนที่แต่งงานแล้วร่ำรวยเกิดขึ้นเกษตรปกิณกะโชคสำหรับดาวราหูมีเกณฑ์ร่ำรวยเงินทองจากคู่มีเกณฑ์คู่ support ได้ดีแต่อาจจะต้องแลกกับความเครียดนะคะยกตัวอย่างเช่นบางคนแต่งงานกับคนที่เป็นเศรษฐีแต่สามีของท่านหรือภรรยาของท่านอาจจะไม่มีเวลาที่จะมาใส่ใจดูแลหรือเป็นคนที่ไม่ค่อยใส่ใจเรื่องของความรู้สึกเป็นคนที่หาเงินเข้าบ้านอย่างเดียวลักษณะแบบนี้ก็อาจจะต้องแลกกันนะคะก็ถือว่าท่านกำเนิดมาท่านจะมีทิศทางลักษณะแบบนี้อยู่แล้วทั้งตัวท่านและคู่ของท่านจะเป็นคนที่เครียดอยู่ในภาวะอารมณ์ที่มึนตึงได้ง่ายนั่นเองค่ะ และพอพระราหูยกเข้ามาก็ต้องบอกว่าทั้งเกษตรและปกิณกะโชค double โชคลาภเข้าไปและ double ความเครียดเข้าไปกำจัดสิ่งไม่ดีกำจัดความรู้สึกดวงดาวต่างๆบ่งบอกความรู้สึกภพเรือนต่างๆคือเรื่องราวและความรู้สึกเหล่านี้จึงมักเกิดขึ้นถ้าท่านเข้าใจกอบโกยโชคลาภและอย่าให้ความเครียดอย่าให้ความมึนตึงเข้ามาทำให้ชีวิตของท่านบั่นทอนความสุขลงไปนั่นเองค่ะเติมเต็มโชคลาภแล้วก็เก็บเกี่ยวนะคะรู้จักที่จะสรรหาเรื่องดีดาวพฤหัสอยู่ในภพลาภะนะคะอยู่ในจุดที่ทำให้ท่านได้รับการเงินก้อนใหญ่ชิ้นใหญ่ได้รับมรดกทรัพย์สินและได้เกิดชีวิตใหม่ๆได้เกิดเรื่องใหม่ที่สร้างขึ้นมาแต่ต้องเกิดจากการปรับตัวของตัวท่านเองค่ะ และท่านใดผูกลัคนาแล้วมีดาวพระเกตเล็งลัคนา พระเกตอยู่เรือนไหนกระตุ้นเรือนนั้นไขว่คว้าหาความรักไขว่คว้าหาหุ้นส่วนไขว่คว้าหาคนอื่นไขว่คว้าหาเพศตรงข้ามลักษณะนิสัยเดิมทีมักจะเป็นอย่างนี้และทำกิจกรรมธุรกรรมธุรกิจคู่ค้าต่างๆทำได้ดีมีคู่ที่อาจจะมีอารมณ์ทางเพศค่อนข้างเยอะมีคู่ที่อาจจะมีความใจร้อนได้นะคะทีนี้พอราหูยกเข้ามาในวันที่ 5 พฤษภาคม ราหูและดาวพระเกตเกิดเป็นราหูยงยศหรือราหูทรงยศเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อหัวต่อหางในภพเรือนนี้มีเกณฑ์เจอคู่ปุบปับมีเกณฑ์เจอคู่ชาวต่างชาติมีเกณฑ์เจอคู่ที่มีความต่างทางด้านอายุมีเกณฑ์เจอคู่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานก็ได้นะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องชีวิตประจำวันลักษณะคู่ของท่านมักจะมาแบบปุบปับมักจะมาแบบที่ให้ตัวท่านไม่ทันได้ระมัดระวังเนื้อระวังตัวนั่นเองค่ะและมีเกณฑ์ยกย้ายถิ่นฐานถิ่นที่อยู่จากเรื่องของการแต่งงานชีวิตหลังแต่งงานของท่านถือว่าดีหากท่านเจอคู่ที่มีลักษณะแบบนี้ในรอบระยะเวลา 18 เดือนหลังจากวันที่ 5 พฤษภาคม ปี 2568 ไปจนถึง 22 พฤศจิกายน ปี 2569 ท่านจะมีบุญมีบารมีท่านจะมีคู่ที่คอยส่งเสริมแต่อาจจะแลกมากับความใจร้อนนิดนึงด้วยนะคะอันนี้ต้องทำความเข้าใจค่ะ และท่านใดที่ผูกลัคนาแล้วมีมฤตยูตั้งรับในภพปัตตนิ ใครก็กลัวมฤตยูเป็นความผันผวนรุนแรงเปลี่ยนแปลงนะคะทายอาเพศทายมฤตยูเพราะฉะนั้นอยู่ในเรือนคู่ถ้าทายในเรื่องความรักก่อนเลยมีคู่ปุบปับมีคู่แล้วมีเกณฑ์ที่แบบรักรักเลิกเลิกได้ตลอดเวลาภาวะจิตใจคู่ไม่มั่นคงและเล็งมายังตัวท่านหมายถึงตัวท่านด้วยภาวะจิตใจของตัวท่านไม่มั่นคงในเรื่องของคู่มีคู่ที่อาจจะมีนิสัยแปลกๆนะคะในพื้นดวงชะตาเดิมและมีเกณฑ์ที่จะมีคู่เป็นชาวต่างชาติเจอกันในโซเชียลออนไลน์ได้สูงทีนี้พอราหูยกเข้ามาราหูเป็นดาวบาปเคราะห์นะคะก็เรียกว่าดาวบาปเคราะห์โดนกระตุ้นไปด้วยมฤตยูแต่ก็ยังมีความเป็นเกษตรและความเป็นปกิณกะโชคเพราะฉะนั้นโชคลาภเกิดขึ้นในเรื่องของคู่มีเกณฑ์เจอคู่ปุบปับมีเกณฑ์เจอคู่แล้วแต่งงานเลยมีเกณฑ์จดทะเบียนสมรสโยกย้ายเปลี่ยนแปลงถิ่นที่อยู่ไปอยู่บ้านสามีบ้านภรรยาหรือว่าโยกย้ายไปอยู่ในต่างประเทศต่างที่ต่างถิ่นมีผลกระทบอย่างมากในเรื่องของคู่ครองคนรักแต่ให้ระมัดระวังความเป็นดาวบาปเคราะห์ผันผวนเปลี่ยนแปลงรุนแรงได้ตลอดเวลาภาวะอารมณ์เอาแน่นอนไม่ได้อาจจะเจอลักษณะแบบนี้เข้าไปก็ขอให้ท่านใช้กำลังด้านดีของดาวพฤหัสอีกเช่นเคยค่ะใช้หลักเหตุผลคิดพิจารณาให้ดีอย่าไปหลงกลโกงของดาวพระราหูเวลามาให้โชคลาภอย่าไปไว้ใจเชื่อใจมากนักนะคะขอให้ท่านใช้หลักความถูกต้องคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมในการดำเนินชีวิตของท่านแล้วท่านจะรับโชครับทรัพย์ตลอดที่ช่วงดาวพระราหูมาเล็งลัคนาของท่านค่ะ ขอบคุณกันด้วยสำหรับการติดตามรับฟังรับชมคลิปนี้นะคะ และท่านใดสนใจที่จะรับฟังการพยากรณ์ล่วงหน้าอย่างน้อย 3 เดือนดิฉันจัดทำให้นะคะ สามารถสมัครสมาชิก VIP กลุ่มมาได้เพียงเดือนละ 200 บาทเท่านั้น ดิฉันแปะลิงก์สมัครสมาชิกไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้กดเข้าไปสมัครได้เลย คุ้มค่าแน่นอนค่ะ และท่านใดสนใจผูกลัคนากันส่วนตัว 1 ครั้งนะคะมาเช็คกันดูว่าท่านมีดาวตั้งรับคุณภาพดาวเป็นอย่างไร สามารถแอดรายละเอียด QR Code มาได้แบบมีค่าใช้จ่ายค่ะ และท่านใดสนใจเรียนโหราศาสตร์ไทย เพื่อเริ่มต้นเป็นนักพยากรณ์ เพื่อเรียนรู้ดวงชะตาของท่าน หรือเพื่อไว้เช็คดวงชะตาของคนใกล้เคียงสามารถมาเรียนได้นะคะ และทักมาได้ตาม QR Code ด้านล่างค่ะ และสำหรับใครที่สนใจทำบุญปันน้ำใจน้องหมาน้องแมวจรเบอร์บัญชีด้านล่างคลิปนี้อีกเช่นเคยค่ะ ร่วมทำได้ในเรื่องของค่าอาหารแล้วก็ค่ายาน้องหมาน้องแมวจรนะคะ ตามแต่กำลังศรัทธา ขอบคุณทุกท่านและฝากกดแชร์ต่อไปเยอะๆนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี รับคุณรับทรัพย์นะคะ รับโชคลาภแบบปกิณกะโชคของดาวพระราหูกันทุกท่านสำหรับชาวราศีสิงห์ค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ จะมีการพยากรณ์เรื่องของดาวพฤหัสย้าย เจอดาวตั้งรับ และดาวพระเสาร์ย้าย เจอดาวตั้งรับ อย่าลืมอย่าพลาดกด Subscribe ไว้ค่ะ สวัสดีค่ะ